สวัสดีค่ะ น้องป้อมรถมือสองจากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้เรามาดูรถ 4 ประตูนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 2.8 นะคะ ดูโฉมหน้ากระจังหน้านะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.8 ไฮลักซ์ วีโก้นะคะ รีโวนะ ตัวนี้เป็นปี 2017 นะคะ ไมล์น้อยมากค่ะคันนี้นะ ราคาของรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ คอนโซลข้างหน้าจะเป็นสีดำตัดเงินนะคะ ราคาอยู่ที่ 829,000 นะคะ เป็นเครื่อง 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ 4WD 4 ประตูนะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ไมล์น้อยมากคันนี้ไมล์อยู่ที่ 162,000 นะคะ ดูข้างหลังกันนะคะ ค่อนข้างกว้างมาก เป็นระบบปรับอากาศแยกนะคะ เป็นแอร์แยกนะ ความเย็นในตัวรถค่อนข้างจะเย็นสบายนั่งสบายนะคะ อันนี้เป็นตัวดิฟล็อกนะคะ โลโก้ไฮลักซ์นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ โทรติดต่อป้อมเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0909230877 นะคะ แอดไลน์ปรึกษาป้อมเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ